หากให้ทุกคนเลือกแก้วกาแฟ ที่สวยหรูดูแพง หรือแก้วกระดาษพลาสติกธรรมดา ผมเชื่อว่าหลายคนคงจะเลือกแก้วกาแฟที่สวยหรูดูดีใช่ไหมครับ ทุกคนต่างรู้ดีอยู่แล้วว่า แก้วกาแฟไม่ได้มีผลกับรสชาติของกาแฟ หรือคุณค่าแท้ของกาแฟแต่อย่างใดเลย ถ้าหากจะให้เปรียบ ชีวิตเหมือนกาแฟ ลาภยศเงินทอง เปรียบเสมือนกับถ้วยกาแฟ สิ่งเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่ห่อหุ้มตัวเราเอาไว้ เปลือกนอกเป็นอย่างไรจะสวยหรูดูดีแค่ไหนก็ตาม แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เปลี่ยนคุณค่าแท้ของชีวิตของคุณเลยครับ